ในพื้นที่ภาคใต้นะคะ แต่จากเต่าจะชวนไปดูควายค่ะ วิถีคนเลี้ยงควายในพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ชวนไปดูภาพควายปลักในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ปกติแล้วควายปลักเขาอยู่กับน้ำอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าน้ำเยอะไปก็ต้องย้ายควายเหมือนกันนะคะ แต่ชาวบ้านในพื้นที่เกษตรกรที่นั่นย้ายกันอย่างไร ชมคลิปนี้จากมูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยค่ะ
นี่คือ ภูมิปัญญานะครับ การจับควายนะครับ ก็คือเขาจะ เอาเรือ จมน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ควายเข้ามาในเรือ แล้วก็สูบน้ำออก นะครับ นี่เป็นภูมิปัญญา ที่สำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำครับ ดูครับ ช่วยเหลือกันแข่งขัน
น้องตัวใหญ่มีเขาด้วยเลยต้องย้ายแบบละมุนละม่อมนิดหนึ่งนะคะ อย่างที่บรรยายไว้ในคลิปค่ะ นี่เป็นวิธีการขนย้ายควายของกลุ่มพังการชัยศรีตำบลเคลงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่นี่เขาเลี้ยงควายปลักหรือว่าควายน้ำในพื้นที่มรดกทางการเกษตรโลก ทีนี้คำถามคือย้ายทำไม สาเหตุที่ต้องย้ายเพราะว่าจุดที่เลี้ยงประจำโดนน้ำท่วมขังค่ะ ควายอยู่ในน้ำนานๆก็ไม่ดีแม้ว่าจะว่ายน้ำเป็น เกษตรกรก็เลยต้องย้ายควายออกจากพื้นที่ แล้ววิธีการคือใช้เรือประมงพื้นบ้านขนาดเล็ก เรือหนึ่งลำย้ายควายได้ครั้งละ1ตัวเท่านั้นนะคะนอกจากนี้ค่ะในช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมค่ะคุณผู้ชมค่ะกลุ่มผู้เลี้ยงควายบางกลุ่มเขาก็เลยเลือกวิธีย้ายควายแล้วไปรวมกันในคอกสาธารณะ หรือว่าเลี้ยงกันเยอะๆในคอกเดียวเลี้ยงรวมกันนะคะ ไปเลี้ยงบนเนินดินเพื่อป้องกันควายจมน้ำนะคะ ล่าสุดค่ะ คุณชัยวันเหมรักษ์นะคะ รายงานภาพนี้เข้ามา คุณชัยวันจากเพจไทยลากูนสื่อท้องถิ่นที่ติดตามวิถีชีวิตและระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะคะ คุณชัยวันบอกอันเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเป็นการเลี้ยงควายของกลุ่มเกาะไซ เรียกว่ากลุ่มเพาะเลี้ยงควายรวมกัน เกษตรกรในพื้นที่นะคะ เลี้ยงควายรวมกันสร้างคอกเอาไว้บนเนินดินให้ควายสามารถหนีน้ำได้ช่วงนี้มรสุมค่ะ ก็เลยทำให้เกษตรกรในพื้นที่ต้องมีวิธีการพิเศษในการดูแลควาย แล้วก็ต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิด ด้วยการพายเรือเข้าไปนะคะ เนื่องจากกังวลว่าเจ้าควายอาจจะจมน้ำได้ แล้ววิธีการคือถ้าน้ำเยอะมรสุมเยอะฝนตกเยอะควายอาจจะมีอาหารน้อยลง ก็เลยต้องนำหญ้าแห้งมาเก็บไว้เป็นอาหารระหว่างรอน้ำลดค่ะ ล่าสุดในพื้นที่มีการจัดงานนะคะ วันนี้เลยค่ะ วันพื้นที่ชุ่มน้ำโลก ก็มีการจัดกิจกรรมกำจัดไมยราบยักษ์ เป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ค่ะ แล้วก็มีการปรับภูมิทัศน์คอกควาย รวมถึงตั้งวงเสวนาคุยกันแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างยั่งยืน คุณผู้ชมที่สนใจเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำพื้นที่ลากูน ติดตามได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ไทยลากูน หรือมูลนิธิชุ่มน้ำทะเลน้อยนะคะ